สวัสดีค่ะ แซวสนั่นวงการไปเลยค่ะ เมื่อเชียร์ ฑิฆัมพรและไฮโซบิ๊กส่งความหวานให้กันผ่านทาง ไอ จี ค่ะ นับวันความหวานก็ยิ่งเพิ่มขึ้นค่ะสำหรับนางเอกสาวเชียร์ ฑิฆัมพรฤทธาอภินันท์กับหวานใจไฮโซหนุ่มบิ๊ก ธนพนธ์ เบญจรงคกุลค่ะ เวลาผ่านไปไวมาก ล่าสุดรักนี้ครบรอบ สอง ปีแล้วล่ะค่ะ โดยทั้งคู่ได้โพสต์ครบรอบ สอง ปี ส่งหากันผ่านทาง อินสตาแกรม ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาไม่ค่อยได้เห็นโมเมนต์สวีทหวานผ่านโซเชียลบ่อยครั้งนักค่ะ ล่าสุดค่ะสาวเชียร์ได้โพสต์คลิปน่ารักน่ารักคู่กับไฮโซบิ๊กพร้อมข้อความว่า Happy two years anniversary for our love นะคะ My ที พี thank you for everything จุดจุดจุด are the things I love most hoping to celebrate with you in every special moment for many more years to come นะคะ จุดจุดจุด love you ค่ะ ในขณะที่ทางด้านไฮโซบิ๊กก็โพสต์ครบรอบ สอง ปีเช่นเดียวกันค่ะ
No hope loving for you who saw me before I knew who I'd be. What I have around me means nothing to me if I can't share it with you. Walking through all the time.